นะโกงกันเองนะครับแค่เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบเอ็ดล้าน คำถามคือที่ดินเขากระโดง ห้าพันแปดสิบเก้า ไร่ มากกว่าเจ็ดสิบเอ็ดล้านไหม ถามหน่อยครับ นะ ดิไอคอน นะครับที่บอกว่ามีการโกงกันเนี่ยยังไม่มีการตรวจสอบนะยังไม่มีการอะไรที่บอกว่ามีการโกงกันมีมูลค่าความเสียหายพันล้านคำถามคือที่ดินเขากระโดง ห้าพันเก้าสิบแปด ไร่ มากกว่าพันล้านไหม ใช่หรือเปล่า ทำไมพวกมึงไม่ออกกันมาทำไมพวกมึงเงียบไอ้สื่อต่างๆทำไมเงียบ ทำไมไม่สนใจทำไมไม่ใส่ใจทำไมไม่ใยดีทำไมไม่ขุดไม่คุย ทำไมไม่นำเสนอ กลัวอะไรครับ นะมูลค่าของเขากระโดง นะผมว่าหลักหมื่นล้าน และที่สำคัญมันเป็นทรัพย์สมบัติชาติ